เวลาเราพูดเรื่องความยากจนเนี่ยในสังคมไทยเนี่ยผมอยากจะเปลี่ยนว่าเราพอเราพูดเรื่องความยากจนมันมีความรู้สึกว่าเรากำลังจะไปแก้ปัญหาให้เขาอะซึ่งไม่เกี่ยวกับเรานะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าเวลาเราพูดเรื่องนี้เราไม่ได้พูดเรื่องความยากจนหรอกผมคิดว่าเราพูดเรื่องความเป็นธรรมทางสังคม นะพวกเขาถูกทำให้จนประการแรกนะครับพวกเขาอยู่ในระบบเศรษฐกิจที่ทำให้ชีวิตเขาไม่ secure ไม่มั่นคงและการไม่มั่นคงของเขาและการที่ทำให้เขาจนกว่าเพื่อนเนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันไม่ได้ทำให้เขาลำบากเท่านั้นมันทำให้คนทั้งสังคมด้วยกันต่างหากที่ลำบากถ้าคุณอยากให้ มีทุนมนุษย์มีแรงงานที่มีคุณภาพ คุณต้องทำให้พวกเขามีคุณภาพ ให้เขาไม่ถูกกีดกันจากการศึกษาดังนั้นเวลาเราพูดเรื่องนี้เราไม่ได้พูดเรื่อง การแก้ปัญหาให้เขานะเรากำลังพูดให้สังคมมันไปได้แต่ถ้าเราอยู่ในสังคมที่ มันเหลื่อมล้ำสูงขนาดนี้เนี่ยผมทำวิจัยในฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่นะ ผมทำวิจัยใช้เวลานานๆในฟิลิปปินส์ประเทศที่เหลื่อมล้ำสูงคุณจะอยู่ในประเทศที่มีความรู้สึกไม่ปลอดภัยไม่มั่นคงต่อให้คุณมีสตังค์แค่ไหนคุณก็ต้องมีคุณไม่มีความสุขดังนั้นผมคิดว่าถ้าถามว่าเพราะอะไรผมคิดว่าที่ผ่านมาเรามักจะนึกถึง การพัฒนาบนพื้นฐานที่มุ่งการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่เรียกว่า growth เนี่ยนะเราอยากจะลงทุนนู่นอะไรเป็นตัวขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจอะไรจะเป็นกลไกใหม่ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจแต่สิ่งที่มันสำคัญไม่น้อยกว่ากันก็คือว่าพอมันโตแล้วเนี่ยมันกระจายผลจากการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยได้ทั่วถึงหรือเปล่า